สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ยินดีนะครับวันนี้เราจะมาเกี่ยวกับนะฮะ
โอกาสไดโนเสาร์ครับ
ไดโนเสาร์ครับมีตัวอะไรบ้างนะฮะ มีไดโนเสาร์ทีเร็กนะฮะไทแรนโนซอรัสเร็กซ์มีเอ่อตัวนี้อินโดแรปเตอร์นะฮะตัวสีดำอันนี้ก็เอ่อตัวอะไร ตัวนี้ก็ชื่อว่า วีโอซีแรปเตอร์นะฮะนะครับ อันนี้ก็เป็น น่าจะประมาณตระกูลไทรเซราทอปส์นะครับจำชื่อไม่ได้ นี่ก็
ไซโนเซราทอปส์ครับ
ไซโนเซราทอปส์ครับ อันนี้ก็ผู้คนนะฮะ อันนี้ก็เป็นอโลอันนี้น่าจะเป็น
เอ็กแองกิโลซอรัส
แองกิโลแองกิโลซอรัสครับ แล้วส่วนนี้ครับ มนุษย์นะครับ
มีใครบ้างครับ ลองบอกมาก่อนครับ
มนุษย์ส่วนมนุษย์เนี่ยจะมีสตีฟ มีสตีฟนะฮะ มีนินจา แต่ว่าผมจำหมวกไม่ได้ จากนั้นก็เนี่ยก็จะมีเอ่อ
สตีฟต่อใส่เกาะครับ
สตีฟใส่เกราะครับแล้วก็
แต่แต่นี่ผมผมผมยังไม่รู้ครับขอไปด้วยนะครับที่ผมยังไม่รู้แต่พาทุกคนต่อไปครับ
เดี๋ยวครับใจเย็นครับขออนุญาตสักแป๊บหนึ่ง โอเคครับ แล้วก็คนสุดท้ายครับ ใครครับ น่าจะเป็นทนายนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ